ไปเอ่อ observe about the uh, student the teacher student teacher <laughs> uh, to teach uh, the student at
I don't know
Yeah.
the college the
Okay.
technician college
Wow, that's so nice.
yes uh-huh.
Okay.
So nice.
โอเคค่ะ
Education
โอเค Nice to meet you
ค่ะ nice to meet you too
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welcome นะ ถ้าจะไปเที่ยวกาฬสินธุ์
ได้
ค่ะ อยาก
ค่ะ
จะไป
จะไปไหว้หลวงปู่หน่อยอืม
จะไปเที่ยวมหาลัยอาจารย์ด้วย
โอ้ ไปสิ
ฝากฝากคนไปบรรยายนี่เพิ่งจบปอเอกด้านการสอนสังคมมาอาจารย์
ใช่ไหมอ๋อ
เอ่อเผื่อมี
ค่ะ
ด้านการสอนสังคมใช่ไหมคะ
คาบให้ ใช่การสอนสังคม
ค่ะ
อ๋อ การสอน
education อาจารย์
การสอนสังคม อ๋อ ตอนนี้เขา
อ่า
เขาอยากได้คือเอ่อเกี่ยวกับหลักสูตรและการสอนอ่ะ
อ่า
ก็
อืม
มันเป็นทางเฉพาะเฉพาะของเขา
จะมีหลักสูตรและการสอน ค่ะ
เนี่ยประมาณนั้น
เพราะว่ามันเป็นสาขานี้เลย
เผื่อมีคาบบรรยายแล้วแล้วจบปอเอกด่านนี้
อย่างพี่ก็ อ๋อ
จบ 2 ใบ
การสอนสังคม
หนูจบป.เอก 2 ใบ
โอ้
ศาสนาปรัชญากับ Education Study จ้ะ
very good เลยค่ะ
เพิ่งจบได้เมื่อได้เดือน
เลิศเลิศเลิศ
2 เดือนมานี้เองค่ะ
จบจากที่ไหนคะขอโทษ
จะมาขอนแก่น มจร. ขอนแก่น
อ๋อมจรขอนแก่น โอ
ใช่ๆก็จะ
สอน
้
ขึ้นรับปริญญาเดือนธันวานี่ค่ะ
สังคม
วันที่ 8 ธันวานี่แหละ
อืม
ใช่ ค่ะ สู้จนตาเหลือกพู้นล่ะค่ะ
สุด เออใช่ใช่ของพี่นี่
ผลิตเงินพู้นล่ะ
ของพี่นี่จบแบบ
ปั๊มเงินด่วนจ้ะปั๊มเงินด่วน
สาขาของไอ้นั่นเลยของ หลักสูตรและการสอนของของมมสค่ะ
อ๋อ อ๋อมสารคาม
อืม
ใช่ค่ะ
ศรีนครินทรวิโรฒแต่ก่อนอืมโอเคมสวประสานมิตรแต่ก่อนโอเค
ใช่ค่ะใช่ ก็เลยเอ่อก็เลยเป็นโอกาส
เขาทางครูอยู่แล้วนะครับมันคือช่องทางครูอยู่แล้วโอ้
ใช่ ยินดีด้วยนะคะ
อ่
ค่ะขอบคุณ
ดร
า
มากค่ะขอบคุณ
ดร
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
วดิสาวดี
see you
ค่ะ สวยมาก ยามเย็นจะสวยมากนะคะ
Let's go to the
แต่ฉันยอมว่ามันใหญ่มากเลย มันขึ้นไปอยู่ได้ยังไง
เอ่อ
เนาะ
ไม่ มันต้อง มันต้องเอาขึ้นไปได้แหละ
ใช่ มันต้องเอาขึ้นไปได้
มันต้องเอา
แต่ทีนี้คือมาดูข้างล่างเนี่ย
เออ
อุ๊ย ใหญ่มากเลยนะ แล้วเป็นตันเลย
คือ คือชน คือทับคนตายอะ เอาตรงๆนะ
เออ ๆ แล้ว
ทับคนตายอะ
มันต้องแข็งแรงขนาดไหนถึงจะไปวางข้างบนได้
แล้วความที่เดี๋ยวเดี๋ยวเธอต้องเข้าใจนะ
ตัว ตัวปราสาทอะ
รอก
เลี้ยวขวาเข้าสู่เทศบาล
เขาใช้เครื่องทุ่นแรงยังไงเออ อันนี้ก่อน
อืมๆ
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน หรือว่าต้องทำไม้ขึ้นไปก่อน แล้วก็แบบเชือกแต่ละอันแล้วคนแบบเป็นหมื่นเป็นพันอย่างนี้เหรอ
เออ
น่าน่าจะเนาะ แต่ว่ามันขึ้นสูงได้ยังไง
มันน่าจะเอาขึ้นไปเป็นชิ้นเป็นชิ้นน่ะ น่าจะเอาขึ้นไปเป็นชิ้น เป็นชิ้น เพราะแต่ละชิ้นมันก็มีอันออก ใช่ไหม เป็นชิ้นส่วน
แม่น
เห็นไหม
แม่นด้วยเธอไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ไม่ เอ่อ อ ยัง ยังอัปโหลดอยู่ตอนนี้
โอเค
อา ยังอัปโหลดอยู่
เดี๋ยวเราจะไปนั่งพักที่ร้าน เครื่องดื่มนิดนึง You see, welcome to Sikhoraphum, teacher.
Thank you.
You learn so many things.
Thank you very much. Yes.
The history of Sikhoraphum.